ทุบข่าวให้นุ่มฟังข่าวให้ชัดกับรายการทุบข่าวนุ่มโดยบ้านสหกรณ์สังคมบ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับ ถ้าพูดถึงค่าแรงขั้นต่ำไร้ฝีมือ คนทำธุรกิจคงตกใจน่าดู ถ้าเริ่มต้นธุรกิจใหม่ด้วยก็คงหนาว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 ร้อนร้อนทีเดียวครับ หกร้อย บาท กับคนที่เปิดศักราชมา ต้องเทรนงานให้ แล้วจะอยู่กับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่กับธุรกิจบางธุรกิจบอกว่าได้แน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โอเคครับ คุณไม่เข้าใจคำว่าค่าแรงขั้นต่ำไร้ฝีมือ หกร้อย บาทใช่ไหมครับ ทุบข่าวให้นุ่มฟังข่าวให้ชัดกับรายการทุบข่าวนุ่มโดยบ้านสหกรณ์สังคม บ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับ